นี่ครับเหรียญญี่ปุ่นกับจีนที่ผมสั่งไปจากกรมธนารักษ์ นี่นะเปิดดูก่อน นี่นะผมแกะแล้ว นี่นะครับดู เหรียญที่ระลึกเจ็ดสิบปีวันชาติจีน
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก
สวยอู้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร
สวยสวยเลยนะครับ ก็ ไม่เคยแกะไม่แกะหรอกเนาะเราก็จะเก็บไว้
ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ก็เหรียญ ญี่ปุ่นนะ
ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายน
ไม่ใช่ สองนอกอันนี้ก็เป็นเหรียญญี่ปุ่นนะเป็นเหรียญ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จักรพรรดิครบคอ
ข้อความว่า
จักรพรรดิขึ้นครองราชย์ญี่ปุ่นนะห้าร้อยเยนนะ
พณท่านนายเหวียนฝูจ้องประธานาธิบดีแห่งสาธารณสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
โอ้ห้าร้อยเยน มึงก็เคยเห็นนะ จะสั่งจากไปรษณีย์
ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนาม
ยังน่าจะยังมีอยู่ถ้าเกิดใครสนใจนะ ตลับของจีนเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาท นะครับ ส่วนเหรียญญี่ปุ่น ห้าร้อยบาทได้มันแพงกว่านะ เพราะของญี่ปุ่นเขาแพงกว่าของจีนเขาถูกนะ
ประเทศไทยตระหนักในคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือที่ใกล้ชิดกับเวียดนาม
นะครับก็ จะ
ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคนับวันจะเจริญงอกงามอย่างรวดเร็วข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองยิ่งขึ้นสืบไป
ให้เทียบขนาดกับเหรียญบาทใหญ่ สองพันร้อยห้า ขนาดก็สรุปได้ว่ามีขนาดประมาณเหรียญสิบนะ เหรียญนี้ สิบหยวน พร้อมตลับเหมือนตลับเกรดเหรียญนะ
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ให้ดูขอบครับ ไม่อยากเปิดหรอกเหรียญเปื้อนหมด นะครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ก็มีแค่นี้แหละนะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็กด subscribe แล้วก็กด subscribe subscribe ทุกคนนะผมไม่ต้องการยอดไลค์ subscribe อย่างเดียวครับสวัสดีครับ
บ้านหาดเจ้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์